ขอบใจหลายเด้อเอื้อยพี่หยังก็ ชื่อพี่หยัง ขอบใจหลายพี่นิเตอร์ที่
เป็นพี่นิด จ้ะจ้ะ
เอาเป็ดให้ กำลังเฮ็ดลาบแกง มีแกงพร้อม
มีแต่ครอบครัวมีแต่นางเจี๊ยบมาเลยจ้าวันนี้
กินครอบครัวมื้อนี้นะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังแน่กิน
เฮ็ดลาบ ปิ้งเป็ดแล้วก็แกงเป็ด
ลาบกะปิ
เท่านั้นสามอย่าง
ย่างกินม
ฆ่าแต่สองตัว
ทางเขา
ว่าบ่มีผู้ใดมากินหลาย
พุ่นละเอาไว้พุ่นละเลี้ยงไว้
เออ
เลี้ยงไว้พุ่นละฮอดมือ
งานมันเทื่อยากมันเทื่อกับบ่ทันฮอดมื้อใดยากก็เฮ็ดอีก
มืองานเพิ่นละ เนาะ <laughs> เพราะมันมี
เออ มื้อใดยากเฮ็ดอีกเท่านั้นแหละ แต่ขนาดสองตัวยังได้บักกะลายละต้มกับหม้อบักใหญ่
ต้มน้ำตี
อืม
ต้มน้ำจ้า ต้มสดน้ำร้อนๆเนาะ ต้มต้มใส่ใบมะขามอ่อน
เอาสดเนาะตอนกินกับปิ้งหัวเนาะ
แล้วก็ลาบ
เป็นพ่อครัวเบิดมื้อมื้อนี้
ให้เอามื่อให้เขาซะลอย
เออ พวกนั้น ชูลุงเริ่มกินเนี่ยเบิดแล้ววะ
กินด้วยเอาเมื่อบ่วะ เมื่อบอกให้กินบ่
มาสู่ลุง
ยังยังสวัสดีค่ะ อย่าเสียงดัง ว้าวว้าว กราบสวัสดีจ้า นี่ก่อนอื่นขอบคุณนะคะ
เร็ว
ขอบคุณพี่นิดนะคะ คุณพี่นิดนะคะเลี้ยงเป็ดนะคะ support เป็ดนะคะ จังไหนขอให้ร่ำร่ำรวยๆสวยวันสวยคืนสุขภาพแข็งแรงด้วยจ้า โดยจ้าถูกถือว่าวันที่หนึ่งก็แบ่งมาทั้งพี่เนี่ยด้วยจ้าโดย นางซีบ่อยู่นะจ้านางซีนี้ตา หอบเอาผ้าเมื่อนำพี่ ได้กันมาพัดน้องบ่มีกี่พี่บ่ ทางน้องบ่ไว้ใจ
ๆเร็วๆ
จ้าจ้าจ้ากำลังสิเผาเป็ดสิบ่ติดเรื่องที่นาง
บอกกูบ่ได้เจ้า
ฮะ
กูบ่ได้เจ้า
เห็นแวบๆบ่
อืม
เผาก่อนนะเผาแล้วทีนี้เขาก็สิเผาแล้วก็ เนื้อมันเขาก็สิลาบนะจ๊ะ
อิหยังมันขอบมันคือเป็นนั่นน่ะ
แล้วเขาก็สิลาบ
ลาบในย่างนำบ่
ย่างกับชิ้นกระดูกมันเขาก็ย่าง
ทีละ
เนาะ
เร็วๆเร็วๆ คาถาครัว
แล้วก็ลงมาย่าง
โอ้ย อิหยังในขอบกล้องน่ะ
เป็นอะไร
เนี่ยมัน
มันตีงเหรอ
มันเป็นดำๆมัวๆ
เธอก็ดูสิเธอเป็นยูทูบเบอร์อะไร
ก็มันดูแล้วมันไม่ มันเป็นในในกล้องเนี่ย
เล็บมันนี่เขาออกเลยนะ
ออกแล้ว
ซบมันได้ค่ะ
ทบก็ไปตัดออกพุ่นเฮ้ยเนาะ เผาให้มันนั่นก่อน
กระเพราใส่ไผ่แต่ว่าเนาะ
เออ
เผาตอนต่ำบอก
ซ้ำนั่นแหละเอาลงอีกเอาลงอีก
เผาซ้ำนี้เด็ก
เออนะให้คนมันนะ เข้าทุละโตกว่าง่ายกว่า จะได้ไวๆ มามันเลยเนาะ
มันจริง เป็ดปั่นบ่บ่อยบ่ เพิ่นมื้อนี้เพิ่นเลี้ยงกะเพิ่นเลี้ยงทั้งเป็ดแล้วก็ เสือข้อขาด นะคะ
มีเสือเขาขาดพร้อมบ่
แม่น แต่ว่าเสือบ่คอขาด สิได้ เป็นพ่อครัวนะคะ
ทั้งคนมันเนาะอันนี้ที่ประมาณเนาะ เอาขึ้นมาคนมันน่ะ โอ้ยไผลูกแบบว่า บ่ต้องเอาออกมันสิมัน พอแล้ว เผาคนมันซื่อๆ โอ้ย เอาล่างบักคักๆดำอีก วันนี้เราจะกินเป็ดนะคะวันนี้กินเป็ดนะคะราบปากอีกแล้ว พอแล้วเอ้ย ตัวนี้นะ
พอบ่
อ๋อพอแล้วสนะ
เสร็จแล้วตัวหนึ่ง เอาที่เอาไปให้เพิ่นก่อนไหม
เอามา
ก่อนกู แป๊บมือเป็นคนแมงขนุน
มื้ออื่นบ่ ไปก็ไป
มันโอดได้เพิ่นตกใหม่นะ
ไปก็ไปไปทางนี้เนาะ
บอกไปทางบ้านผมชูเคยลอย
ใส่
หลายๆอยู่
มองใด
หาเงินทางเงินปกแปบลงไปเลย
อ๋อมันมีป่าเลยเนาะทางเนาะ
อืม
เออ ไปตะสิบ่มีแม่ขนุนจ้ะเนาะ
นี่จ้ะ
เอาแป๊บนึงไปแหละ ไปเทปแล้ว แป๊บ
ไปถึงเด้อ ไปรับ ไปรับบ่เสือมามื้อนึงมื้อเช้ามามักเมื่อ
เออ
มื้อก็ไป
โอ้ย มันอะไรเราเนาะเป็ดเนี่ย
แต่แซ่บเนาะ
อืม
จะติดเหลืองได้มื้อนั้นละตกอึ้งละติดเหลือง
นะครับเออ
คอส่งกับคอก็บ่ให้
บ่ได้เลยบ่
บ่ได้ คิดแต่ว่าหมื่นสี่ใช่ได้จะได้หมื่นเจ็ดพู
เราได้ได้บ่ได้เพิ่งนะ เงินได้ปะ
บ่ได้
บ่ได้ปะ
ได้ชูจุด ได้เครื่องเหรียญเถอะได้เครื่องบาทได้บาทหนึ่งนะที่ว่าเลย คลิปตายตายคือ
พอแล้วมั้ง ไป
เก็บใบส้มมาใส่ต้มในน้ำอะไร
ขาหมอเนาะ
อืม
ผักมีเขา
เอา
อย่าไปหามันยากกับยายคนยากกับตลาดพุ่น
เขาตื่นตีสองตีสามไป
บ่ทัน
บ่ทันเลยมื้อเช้าที่ตื่นห้าโมงหกโมงออกจากเฮือนยังบ่ทันเขาหิวกระตามาละ
จักจิเป็นคันอะไรลูกยายอันนี้นะไปซอดแจ้
โตไปเขามา
ตื่นเช้ามาแล้วให้แม่แล้วไปขายแล้ว
ยุ่นเถียงเฮาเฮ็ดขอนออกหลายก็ดีขอบใจหลายเด้อเอื้อยพี่หยังก็ ชื่อพี่หยัง ขอบใจหลายพี่นิดเด้อที่
พี่นิด จ้าจ้า
เอาเป็ดให้ กำลังเฮ็ดลาบแกง
มองได้ปึ้งปึ้งเลยคุดเบิ้ง
มีแกงพร้อม
มีแต่ครอบครัวมีแต่นางเจี๊ยบมาเด้อจ้าวันนี้
กินครอบครัวมื้อนี้นะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังแน่กิน
เฮ็ดลาบ ปิ้งเป็ดแล้วก็แกงเป็ด
ลาบกะปิ
เท่านั้นสามอย่าง
ย่างกินม
ฆ่าแต่สองตัว
นางเถา
เพราะว่าบ่มีผู้ใดมากินหลาย
พุ่นละเอาไว้พุ่นละเลี้ยงไว้
เออ
เลี้ยงไว้พุ่นละฮอดมือ
งานบางเทื่อยากบางเทื่อก็บ่ทันฮอดมื้อใดยากก็เฮ็ดอีก
มืองานเพิ่นละ เนาะ <laughs> เพราะมันมี
เออ มื้อใดยากเฮ็ดอีกเท่านั้นแหละ แต่ขนาดสองตัวยังได้บักกะลายละต้มกับหม้อบักใหญ่
ต้มน้ำตี
อืม
ต้มน้ำจ้า ต้มสดน้ำร้อนๆเนาะ ต้มต้มใส่ใบมะขามอ่อน
เอาสดเนาะตอนกินกับปิ้งหัวเนาะ
แล้วก็ลาบ
เป็นพ่อครัวเบิดมื้อมื้อนี้
ยำยำห่อเมีย
กินเบิดแล้วบ่สู
ให้เอามื่อให้เขาซะลอย
เออ พวกนั้น
กินกินของง่ายบ่พี่น้อง
สู่ลุงเริ่มกินเนี่ยเมื่อไหร่วะ
กินด้วยเอาเมื่อบ่วะ เมื่อบอกให้กินบ่
มาสู่ลุงเลินกินเบิ่ง
บอกกระเจียวอยู่ตารางบอก
พี่พี่ เอาหมูท่านในต้มน้ำปิ้งอ่ะ
ก็นั่นน่ะ อันนี้ก่อน ย่อเข้ามา
โอ้พ่อใหญ่เลิศคือมานั่งเผาเสือเสือคอขาดแท้
เงียบแม่
ฮะ มีคนซื้อให้กินแล้วมานั่งเผาแล้วบาดนี้โอ้ยเฮาบ่ได้กลัวฮอดเป็ด เอิ้นมันนำไว้ไว้อ้ายเอ้ยมาคั่วเป็ดมาคั่วเป็ดเอาตับมาให้กูเด้อว่าซั่น
ปั๊บมาพ่อพี่น้องก็เลยลุยอยู่คนเดียว
คุณแม่ก็นั่งเบิ่งลูกกินได้เด้ออยากกินน้ำบ่แม่เนี่ยให้แม่แน่จะแก้ว เออ กินเด้อแม่ แต่แก้วแล้วเจ้าเต้นดงๆว่าจากแม่ฮะ
ถามนะ
ยิ่งกว่า
เกิดมาจากเคยกินอยู่ไหมเบียร์
จุกกลม
บ่เคยกิน
บ่เคยบ่เคยกิน
อย่าบอกนะเคยกินแต่เหล้า
เคย
เคยแล้ว
เคย
เหล้าเหล้าโทเหล้าต้มเพราะอาชีพเก่าคุณยาย
เราโทตะกี้กินได้
แม่นมึกนางยังจำได้อยู่สมัยน้องสมัยก่อนน้อยๆนะยังน้อยๆทำน้องทำนี่คุณแม่น่ะต้ม
เมื่อใครเขา
แล้วก็เฮ็ด
เราโทเข้าพรรษาสามเดือนเลย หมดที่ออกพรรษามื้ออื่นละผ้าแล้วมัน
ทำ ทำ
เราโท
มาไปให้พ่อมึงไงในเสือคอขาด
กิน
อ้าวนี่เอาไปพ่อเจ้านี่
จากกระเบือ
จะกระเบือ
จากกระเบือนี่ไปหา
นัวซื่อ
เอาเนี้ย
นี่แหละ
เนี่ยในชวน
ครับอันนี้นี่
บ่ไหล
เขาไปเอาอย่าง
ติดขึ้นไปไม่ไหม้เนาะ
เอ
ติด
อย่ามันหยอดลง
น้ำไหลลง
ต่างบ้านไป
เมื่อเพราะว่าฝนตก
โอ้ ยังเต็มอยู่
โอ้ยไปเบิดอะคันแล้วนี่
ใส่มือ
บ่มีบ่ลง
เธอแรกไปชอบมันก็ยัง
ชิมเบิ่งไงมา
ชิมอะไร
ชอบ
ชิมเบิ่ง
ยัง
เจ้ากินรสชาตินั่นแหละ
ไปบ่มีคนเนาะ
อันเดียวกันนะเนาะ
เฮ็ด
รสชาติเนี้ย
ติดคานอีท่อนเนี่ยยังเขามา
จะชิมแล้ว
อย่าให้อย่าให้คอย
เละ
บอกว่าตอนเห็ดจะชิม
ชิมเด้อ
ไปคือกันกับเจ้า
บ้านแท้มาเลยให้ทำเรากันก่อน
บักเสือ
แซ่บแซ่บ
ไว้ท่อน ข้าวอย่าเฮ็ด
บ่เข้มหรือพ่อ
เนาะ
เขาได้มาเขาอยู่ใหม่อ่ะ
เมื่อมันอุ้ยว่ามัน
อืมคักเลยดิ
อ่า
มันไรยายด้ามก้อนไม่อัน เก่งมันยังบอกมาให้
เล่ามาแล้วเขาไปเจอได้ผัด
ป้าไรมัน
คนมาอยู่แล้วเขาบอกกล้าเขาไปเอาไม่เพ่งมา
แตงปลาข้าวเม็ดปิ้งเป็นสุกแล้วปะล่ะ
ไปไปเขาลักไปใช้ครับ
อืม
ไม่เพ่งตรงนั้น
พอพอยาย
เท้าปิ้งสุกจะปิ้งแล้ว
เอานั่งก็ไม่ซ่าเขาไม่ซ่า
มันสิลงตารางนี่นะ
จานมาตัก
ยังมันก็ล็อกไว้
อาจารย์มานำได้ไหม
รัดเด็กค่ะ
จับไปเลยไหม
มันไปสบาย ไปอีกแล้ว
แสง ไปเบิ่งปิ้งโดนยิ้มมาเขาซับ
ยังมีคุณค่า
ปิ้งเป็ดนี่
จานมาตักถ้วยแกงมาถ้วยมาตัก
โอ้ยแม่ได้ลงป้า
มันลง
ไอ้ดี
สามเนี่ย
หมูตัวสาม
ไอ้ดี
ต้มก็เห็ดช่องมันจังบ่ได้
เออ
เยลลี่ได้ซับเขาไงไข่เด้อ
ลาบเป็ดสาม
เออ
ลาบเป็ดสาม
ผ้าเดียวบ่มือสอง
สองรถ
สองพา
มันหลายคนเด้
รู้คันเราเอามาให้แล้ว
เราอ้างมันด้วย
นี่นี่นี่ตัวนี้ มันตีมันไปแล้วมันอยากมือ
โอ้ยมันเมื่อหยอดเข่ามันเฮ็ดเคยโม่อยู่ ป่านมัน
มันจะตายแล้วมันโดนแล้ว
เพื่อมันขี้โม่มา มันลกล้มลกล้มนั่นจะ พุ่มเขาไปเฮ็ดแล้ว เฮ็ดยังบ่พัง
เอาแกง
สองตัวเป็ดสองตัว เหลือตัวผู้กับตัวเมีย
เขาก็ไป
เดี๋ยวรวยเมือง
ตักต้มนะ
เหลือปิ้งจ้าเหลือปิ้งนะคะปิ้งแล้วก็ต้ม
เออ ลูกยักษ์เลย ในกูนั่ง
ต้มผสมคนยาย
รุ่นเดียวกัน
ชนะร้ายจะจะ สะหาตอนบ่มีดอกพี่ปิ้งกระดูกมันเข้าปิ้ง
ตอนอยู่ปิ้งคุณ
กินแล้วน้ำโพมัน
เอาใส่สดแกงแซ่บเนาะ โมเน่นตอน
ขาบอล
ตอนนี้แซ่บ อันนี้มะเขือยาย
ใบโหระพาเลย
บริเก็บ
เอานี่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 น้าจานเนาะดีกว่า เออน้าจาน
เมื่อยนางทานยกมือแดง
นี่
วัดนวามาเถอะ บ่
มืดมืดอย่างจ้า มืดมาตั้มตา ก็ไม่เท้า
ในใส่
น้
ก้นมันน่ะเออยัง
ปานกำตา ยังเกาะ
เอายังแหววมาทามกัน
ำเอาไปให้เขาซับก้อนนี่ เท้า
มา
มาเจ๊
เดี๋ยวใส่บีเขาละบอ
ใส่เขาอีก โอ้ยอยากซีมเด้
ลำหารักคงไม่หวน มาได้มาคิดทบทวน
ขวดมันเลย
งอกไปต้น
รักไม่แล้ว
โอ้เกือบตก
สองพ่อลูกน่ะสิลงมามื้ออื่นเนาะ ตอนแรกกูนึกว่ามื้อนี้ที่เพิ่นเฮ็ดบุญนะกูว่าสิขึ้นกับบักเสือแล้ว
เห็ดแต่วัน
แล้วเฮ็ดแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเก็บ
จ้างไว้ให้กินน้ำเนี่ยได้กุยๆนะ
จักว่าน่าเกลียดบ่จักเนาะ
ตายปลาเลยได้ ไปเพาะเลยได้
เข้ามาเลยได้
ไปขึ้นไปกิน
ไป
ติบข้าวไปกันเนี่ย
ที่ข่าวห้างแล้ว
มึงเอาลงมาบ่
จ้า
เอาขึ้นก่อนเอา แล้วปิ้งหนึง แล้วปิ้งหนึงเอาไปเอาขึ้น
ไปไป เอาด้วยนะจอบลงไป
ไปไปไปขึ้นขึ้นสิเผานี่ ไว้ให้เขาแก้มก็ได้ดอก นี่นะ ปิ้งเป็ดนะจ้า ปิ้งเป็ดแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บตายา
บักต้น
อันนี้คือถ้วยเพีย ผีมันนะคะ
นับเมื่อ
บ่าวใหม่
ตอนบ่าย
เขาไปรับจ้างให้หน้าไอ้มือเนี่ย บ้านดู
เกี่ยวเขา
เที่ยว
มาเที่ยวจ้า
นี่แหละพี่น้องบ้านนอกเฮาเนาะ
เอาอีลองดิ
กินข้าวล้อมวงกินข้าวกัน
ลองลอง
มีคุณยายแล้วก็มีลูกมีหลาน
ยองลูก คุณนาน
กินง่ายๆมีหยังก็แบ่งกันกิน
ร้านนะบอก
นานลูกคุณนานนั่น
ร้าน
ยองตอก
ร้านลูก
เที่ยวเป็นอะไร
เขาอย่างนี้คือจะนุ่งนานนะลูกเขาก็บ่จัก อย่างนี้เขาปากแทนปะเบยปะอย่างว่า
นาน เขาไปเลยที่เป็นคุณนาน
น้องอร่อยเพิ่มหมูมากินมัน
ยากลูก
เพิ่นว่าเพิ่นพา เพื่อไปเอาหมูเหรอ
นี่เป็นปักช่องมีแจก
อืมตกจบค่ะ
ฝนตก